สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะฮะช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับโยงไปที่เรื่องของกระแสเกี่ยวกับมาคาแรชฟอร์ดที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดนะฮะจากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลไปแล้วนะครับหรือว่าคลิปก่อนหน้านั้นเนาะว่ามันมีกระแสข่าวว่าแมนยูเนี่ยเริ่มหวั่นใจเรื่องของการที่อาจจะเสียมาคาแรชฟอร์ดในช่วงตลาดรอบหน้านะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์แบบฟรีก็ได้นะครับทีนี้นะฮะสื่อทางฝั่งสเปนเนี่ยก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าเรอัล มาดริดเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของมาคาแรชฟอร์ดจริงแล้วก็จับตาสถานการณ์ของแรชฟอร์ดอย่างใกล้ชิดหลังจากที่นักเตะเนี่ยยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับ Manchester United ได้แบบลงตัวนะครับสำหรับแรชฟอร์ดเนี่ยนะฮะในช่วงซีซั่นก่อนผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบ 100% มีอาการบาดเจ็บด้วยแต่ว่าในช่วงซีซั่นนี้เจ้าตัวเนี่ยดูสดชื่นขึ้นนะครับทำผลงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดีทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะฮะคือถ้าเปรียบเทียบกันจากซีซั่นก่อนมันก็ดูที่จะมีการพัฒนาขึ้นมานะฮะหรือว่ากลับมาเข้าที่เข้าทางขึ้นมาหน่อยนะครับไม่ได้แบบ perfect ระดับแบบ 100% สักขนาดนั้นนะครับมันก็เลยทำให้สื่อสเปนสื่อเนี่ยก็ได้มีการเล่นข่าวออกมากันว่าเรอัล มาดริดเนี่ยกำลังจับตามองสถานการณ์ของแรชฟอร์ดกับ Manchester United อย่างใกล้ชิดอย่างที่บอกกันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะเนี่ยเหลือสัญญาก็คือใกล้ที่จะหมดแล้วหลังจากจบซีซั่นนี้ก็จะหมดละนะฮะถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะมีออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปีก็ตามซึ่งชัดเจนว่าแมนยูเนี่ยต้องการให้แรชฟอร์ดอยู่กับทีมต่อไปแบบระยะยาวแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องว่างทำให้เรอัล มาดริดเนี่ยซึ่งตามรายงานเนี่ยก็บอกว่าเรอัล มาดริดเนี่ยวางว่าทางแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นหนึ่งในแนวรุกที่พวกเขาสนใจในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ถูกมองว่าเป็นตัวแทนแบบระยะยาวของคาริมเบนเซม่าอีกด้วยนะครับนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับก็คือแมนยูเนี่ยพยายามที่จะต่อสัญญาของแรชฟอร์ดให้ได้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีกระแสข่าวกันออกมาว่าที่ดีลเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการพูดคุยเรื่องของเม็ดเงินออปชั่นต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยนั่นเองนะฮะที่ทำให้ดีลนี้ยังไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่นะครับ บวกกับทั้งมีฟุตบอลโลกเข้ามาทำให้เรื่องของการพูดคุยก็ล่าช้าไปอีกนะครับเรอัล มาดริดก็จ้องแบบใกล้มากๆครับเรื่องของการคว้าตัวมาคาแรชฟอร์ดนะครับโอเคนี่คือรายงานกันออกมา ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวครับก็โยงมาที่เรื่องของเวลลูนี่ เวลลูนี่ก็เป็น อดีตศูนย์หน้าของแมนยูเราเนี่ยก็ออกมายกย่องเอริกเทนฮากครับว่าคือคนสำคัญนะในการดึงศักยภาพของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่เคยเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ซึ่งเราได้เห็นมาแล้วครับแรชฟอร์ดมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่องของการทำประตูในเกมทีมชาตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเนี่ยไปดูความแตกต่าง ของมาคัส แรชฟอร์ดในช่วงซีซั่นนี้กับซีซั่นก่อนเนี่ย มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะฮะ แรชฟอร์ดเนี่ยดูสนุกมากขึ้นนะครับ วิ่งไปกับบอลแล้วก็แฮปปี้มากขึ้น พุ่งหาประตูมากขึ้นนะครับซึ่งผมเนี่ยคิดว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบเดียวกันที่ Manchester United ที่เอริกเทนฮากเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการบริหารจัดการเขานั่นเองนะฮะแล้วก็ภาพรวมอีกด้วย อ่ะนี่คือมุมมองของทางเบลูนี่นะครับที่ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของ มาคัส แรชฟอร์ดนะครับ ส่วนเรื่องของชัวฟิลิกครับมุมมองของดีนโจนนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยนะฮะก็ออกมาคอมเมนต์ครับว่าชัวฟิลิกแนวรุกของแอตเลติโกมาดริดเนี่ย วางแผนที่จะมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งไม่รู้นะว่าจะเป็นทีมไหนเพราะว่าตอนนี้มันมี2ทีมที่ มีความน่าจะเป็นไปได้นะครับก็คือ chelsea แล้วก็ Manchester United ที่มีข่าวอย่างหนักในช่วงมกราคมนี้หรือว่า อาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นะครับ แมนยูเนี่ยนะฮะแน่นอนครับว่าต้องการแนวรุกรายใหม่เข้ามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดมันก็เลยเป็นข่าวอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ข่าวชัวฟิลิกในช่วงเนี้ย มันเป็นกระแสพร้อมๆกับโคดี้ กัปโปเลยครับร้อนแรงเท่าๆกันเลยนะฮะ ซึ่งดีนโจนก็มองว่ามันมีโอกาสแหละแต่ว่ารอติดตามกันซึ่ง chelsea ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการไปเตะ2เกมที่สเปนนี่แหละนะฮะที่กำลังจะทำการแข่งขันกันเกิดขึ้นนี่แหละซึ่งมันมีเรื่องอยู่3เรื่องนะครับที่เอริกเทนฮากเนี่ยต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ต้องเด็ดขาดหน่อยนะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมันเข้าใกล้ตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะครับ เรื่องแรกครับก็คือในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับแล้วก็โยงไปที่มาร์ซิยาลด้วยนะฮะ เชื่อกันได้ว่าทางเอริกเทนฮากต้องมีการวิเคราะห์กันอยู่แล้วแหละนะฮะหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ณปัจจุบันที่แมนยูเนี่ยไม่มีโรนัลโดแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะครับ เทนฮากต้องคิดอย่างถี่ถ้วนจริงๆนะครับว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับมาร์ซิยาลนะครับคืออยู่ต่อไปแน่นอนแหละแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่ามาร์ซิยาลเนี่ยความฟิตเป็นอย่างไรนะครับต้องประเมินละว่ามาร์ซิยาลหลังจากนี้จะสามารถยืนระยะได้หรือเปล่านะครับผลงานภาพรวมวิเคราะห์ต่างๆว่าจะไหวไหมนะฮะถ้าเกิดไหวก็ไม่ต้องซื้อในช่วงมกราคมนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ไหวคุณต้องรีบตัดสินใจ ยื่นซื้อนะครับหรือว่าหาตัวเข้ามาเพิ่มเติมโดยด่วนนะฮะในช่วงกลางซีซั่นที่ตลาดเปิดนะครับนี่คือข้อแรกนะฮะที่ต้องรีบเร่งตัดสินใจในช่วงพรีซีซั่นอาจจะมีการเช็คดูในช่วง2เกมพรีซีซั่นนี่แหละว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายอีกนะครับยังแบบเล่นได้แบบไม่90นาทีอีกนะฮะโดนเปลี่ยนตัวออกอีกนะฮะความฟิตมีปัญหาอีกก็ต้องมีการพิจารณาแล้วแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้ไหวนะครับเล่นได้แบบต่อเนื่องก็โอเคนะครับดูกันแบบยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องซื้อเข้ามาเพิ่มมักซิยาวก็การันตีตัวจริงไปนะครับถ้ามั่นใจแบบนั้นส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือแบ็คอย่างเบรดอนวิลเลียมนะครับแล้วก็อารอนวันบิซาก้านะครับเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการนำรายชื่อ2นักเตะ2รายเนี่ยไปเตะกระชับมิตรนะฮะที่สเปนด้วยนะครับซึ่งก็น่าสนใจครับเกี่ยวกับอนาคตของทั้งคู่นะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเลยนะฮะหายหน้าหายตาไปนานนะครับส่วนใหญ่ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ วันบิซาก้านะครับจะมีการพิสูจน์ตัวเองได้หรือเปล่านะครับในช่วงพรีซีซั่น จะมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาไหมนะครับเพราะว่าดูจากรายชื่อเนี่ยแน่นอนครับว่าดาโลก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่าดาโลก็ไปรับใช้ทีมชาติอยู่นะครับซึ่งรวมไปถึงในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับก็มันมีโอกาสที่จะเป็นเบรนดอนวิลเลียมเหมือนกันเนื่องจากว่าทั้งไทเลมาเลเซียนะฮะทั้งลุคชอเนี่ยก็ไปรับใช้ทีมชาติเหมือนกันนะครับทำให้มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งคู่เนี่ยพิสูจน์ตัวเองนะในช่วง2เกมที่สเปนนะครับก็มารอดูกันว่าจะมีการมัดใจเอริกเทนฮากได้ไหมนะครับถ้าเกิดยังมัดใจไม่ได้นะฮะก็อาจจะต้องไปทั้งคู่เลยนะครับ เบรนดอนวิลเลียมเล่นได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับคือถ้าเกิดเขาเล่นทางซ้ายได้ดีเนี่ยบางทีทางเอริกเทนฮากก็อาจจะ รั้งให้อยู่ต่อก็ได้นะครับส่วนวันบิซาก้าก็มีโอกาสเหมือนกันก็อยู่ที่ทั้งคู่แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันเปิดกว้างมากๆตัวเลือกเนี่ยมันมีไม่มากนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีการการันตีตัวจริงนะครับในช่วงแมตช์กระชับมิตรที่สเปนนะครับ สุดท้ายครับก็คือพวกบรรดาดาวรุ่งนี่แหละนะฮะเรามีการใส่ดาวรุ่งไปค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นโชลาโชริทิเล่ซีดานอิกบาวนะครับโคบี้ไมนูนะครับชาลิสแม็กนิลอีซักเฮนเซนไอรอนแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่มีรายชื่อกันออกมาที่แบบมีรายงานกันออกมานะจากคลิปเมื่อเช้านะฮะที่บอกว่ามันมีโอกาสเนี่ยเนื่องจากว่าศึกคาราบาวคัพเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับทางฟุตบอลโลกครับก็แน่นอนครับว่านักเตะตัวจริงของแมนยูหลายคนเนี่ยตัวหลักของแมนยูหลายคนเนี่ยอาจจะกลับมาแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่าเรื่องของความฟิตอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะมันอาจจะยังไม่มีอะไรแบบเข้าที่เข้าทางนะครับบางทีมันอาจจะเป็นการพักไว้ก่อนแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกแบบบรรดาดาวรุ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นดาวรุ่งเหล่านี้เมื่อได้รับโอกาสในช่วงการเตะกระชับมิตร2เกมเนี่ยนะฮะต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักจริงๆนะฮะเพื่อเป็นการมัดใจเอริกเทนฮากนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในศึกคาราบาวคัพด้วยนะครับกับทีมชุดแรกของแมนยูนะฮะ คืออาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นแบบ2ราย 1-2 รายอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องมารอดูกันแหละว่าใคร work ที่สุดนะครับ ผมเนี่ยโฟกัสในตำแหน่งแนวรุกเลยนะเพราะว่าแนวรุกของเราเนี่ยตอนนี้เราต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จะมีคนที่น่าติดตามก็คือพวกแบบ ในรายของชาลิสแม็กนิลโจฮูกิลอะไรประมาณนั้นนะครับที่เป็นศูนย์หน้าธรรมชาติหน่อยนะฮะส่วนเรื่องของทีมชาตินะฮะทางราฟาเอลวารานครับ ก็มีการทำศึกเหมือนกันนะครับในฟุตบอลโลกนะฮะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแบบต่อเนื่องนะครับวารานในเกมนัดดังกล่าวที่ฝรั่งเศสเอาชนะโปแลนด์ไปได้เนี่ยนะครับก็มีสถิติการชนะดวลลูกบนพื้นเนี่ย 50% รวมไปถึงการเอาชนะลูกกลางอากาศ 33% นะครับแล้วก็ผ่านบอลแล้วก็มีการผ่านบอลแม่นยำเนี่ย 91% เคลียร์บอล1ครั้งนะครับแย่งบอลสำเร็จ3ครั้ง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผลงานดีในระดับทีมชาตินะฮะคือทีมชาติรอบนี้นักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยผลงานดีนะครับแทบจะทุกคนเลยนะฮะมีบางรายที่อาจจะสอบตกหน่อยนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นโมเมนต์ที่ราฟาเอลวารานเนี่ยไปบล็อกหน้าปากประตูนะครับในจังหวะที่ผู้เล่นของโปแลนด์เนี่ยยิงแบบเต็มแรงเลยฮะแล้วก็ฮูโกยอริสเนี่ยคือแบบยืนไม่ตรงแล้วนะครับยืนไม่ตรงตรงกลางแล้วนะครับแต่ว่าราฟาเอลวารานเนี่ยก็ไปอยู่จุดนั้นแล้วก็ใช้ขาเนี่ยสกัดบอลออกไปแบบหวุดหวิดเลยนะฮะก็มีการแบบว่าเอาไป มีการแบบใส่แคปชั่นควบคู่กับลิซันโดรมาร์ติเนสนะเพราะว่ามาร์ติเนสเนี่ยก็ถือว่าในเกมทีมชาติอาร์เจนน่ะนะฮะมาร์ติเนสก็มีการบล็อกจังหวะยิงจังหวะสำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะเกือบไปแล้วนะฮะนิดเดียวเองนะครับเนี่ยดู จากมุมกล้องด้านหลังเนี่ยนะครับวารานสกิดออกไปนะครับมูโกยอริสก็เบอไปแล้วนะครับยืนไม่ตรงอ่ะนะฮะอ่ะโอเคนะครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของทีมชาติอังกฤษนะครับก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมีลุคชอนะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ทั้งคู่ทำผลงานได้ดีแรชฟอร์ดลงเล่นเป็นตัวสำรองครับนาทีที่65นะฮะคือทีมชาติอังกฤษเนี่ยที่ชนะ 3-0 เนี่ยนะครับ ก็ทำผลงานโดดเด่นทุกคนเลยนะครับที่เป็นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองก็ work หมดนะครับมันดูกลมกล่อมเลยแหละจากเกมที่ผ่านมาแล้วก็ผมชอบแดนกลางนะพวกดีแคนไรท์พวกจูดพวกแบบเฮนเดอร์สันครับเล่นเข้าขากันได้แบบลงตัวจริงๆนะฮะ3คนนี้นะฮะก็นี่คือภาพรวมของทีมชาติอังกฤษนะฮะที่เอามาพูดถึงกันด้วยนะครับโอเคลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ